ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบเจอกันกับนายฮ้อยเคนนี่คือเก่าครับ คลิปนี้ก็คือเก่าครับ ออกหาอยู่หากินคือเก่า อยู่ทั้งท่งไฮ่ท่งนานี่แหละ ลองเบิ่งว่ามันสิมีนกมีหนูบ่ ยามช่วงตอนแลงเนาะครับ ก็ออกมาหายิงนกครับพี่น้อง เป้าหมายก็อยู่ฝั่งทางนี้แหละครับ เลาะลองเบิ่งว่านกเขามันสิมาจับบ่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะครับเนาะ นี่แหละครับผม ช่วงหาอยู่หากินกันไป นี่แหละครับ บรรยากาศรอบๆ ท่งไฮ่ท่งนาครับ ช่วงนี้ก็อยู่ท่งไฮ่ท่งนาอยู่ รอติดตามเบิ่งครับ สิเป็นจั่งใด เจอนกเขาหนึ่งตัวนะครับ นะครับพี่น้อง ยืนผลโปดอยู่ ยังบ่ทันมีนกเข้ามาเลยครับพี่น้อง ย้ายหลายจุดแล้ว นกเงียบเลยครับ มื้อนี้จักเป็นจั่งใด คือเงียบแท้ มันสิได้บ่มื้อนี้ มันสิพ้อตัวหนึ่งครับ แต่ว่าหากมันหากบ่เป็นตายิงมัน นกเขา รออีกเบิ่งครับ รอติดตามเบิ่ง มันสิเข้ามาอีกบ่ โอ้ พี่น้องครับ มื้อนี้คือสิจั่งใดบ่ สิได้บ่แหละครับพี่น้อง มื้อจั่งซี้ บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่นกเอี้ยงครับ นกเอี้ยงหลายอยู่ นกเอี้ยงอะ สวัสดีครับพบเจอกันกับนายฮ้อยเคนคือเก่าครับผม นายฮ้อยเคน วันนี้นะครับว่าที่ออกไปหายิงอยู่ยิงกบครับผม เดือนก็แจ้งแล้วครับพี่น้อง เดือนแจ้งเดือนไง ว่าจะออกไปหาซองกบลงเบิงนะครับเพื่อ หานี่อยู่ได้กินลงเบิง ไปครับไปกับนายฮ้อยเคนเลย ว่ามันสิได้บ่ได้เนาะครับเนาะ นะครับพี่น้องไปลองเบิง นี่ก็ย่างไข่แดงอยู่ดอกครับเพราะว่าเพิ่น ทางนี้เพิ่นวานทัวกัน ไปลองเบิ่งครับว่ามันสิได้บ่ได้ เต้นลง หลายตัวเลยครับพี่น้องกบ มันคือเต้นลง <laughs> ว่ามันตื่นอย่างบุ คนมาส่องดูครับบางอันมันเห็นแสงไฟอยู่ สงสัยมันสิตื่นคน ลองเบิ่งครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับพี่น้องบัดนี้ หามันถือ เบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันถือไส <laughs> มันไปถือหม่องใดเนาะพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ อันนี้เนาะบัดนี้เนาะ ครับพี่น้อง อันนี้ครับอันนี้อันนี้ ครับ อ้าว หาอยู่หากินครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเอาก่อนนะครับเด้อ นี่นะครับ พ่อกบแล้วครับพี่น้องจักสีตัวน้อยตัวใหญ่ ถามเบิ่งครับพี่น้องอยู่ทางพุ่นละ นั่นแหละครับอยู่ฟังทางหมองแสงไฟนั่นแหละ นี่แหละแสงไฟนี่แหละเดี๋ยวผมจะเบิ่ง เปิดลองเบิ่ง ครับน่าถาเบิ่ง มันจะเป็นจะได้ พี่น้องเอ้ยแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ ผู้เดียวครับผู้เดียว มือผู้เดียว แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งครับพี่น้องแป๊บหนึ่ง เบิ่งครับมันเป็นจังได ไปเบิ่งครับไปเบิ่ง สิถือบ่ โอ้ยเนาะ ลมบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มองได้บ่ นี่กบมองได้บ่ มาอยู่แถวๆทางนี้ที่ถือบ่นี่แหละ นี่นะพี่น้อง มันจะถือไข่บ่ พี่น้องเอ้ย เขียดจิก ว่ามันตากบหัวขาดเลย เอ้า ตาบักใหญ่หนึ่งเอ้า เอ้ย เสียหลูมันเลยเด้อครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ย ผมนึกว่ามันกบ ตาเฮายังนี่ ยามกลางคืนครับพี่น้องเอ้ย